ไฟไปแจ๊กต๊อก
อ่าเดี๋ยวดูนะคะการเขียนเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเป็นเศษส่วนหรือทศนิยมนะคะ
เราเคยแม่มันเช้า เออใจออกป่า
อย่างเช่นตัวอย่างเขาบอกว่าให้เขียน
แจ๊กอ่านหนังสือสารากลางเลยเลยนะไปอ่านหนังสือ
อ่าสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
กินส้มตำเคยกินเติบเติบก็กายโต๊ะนะ
เป็นร้อยอ่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
พอสัมผัสก็ถามว่าเออจะมาสอบนี่ค่ะเวีย
เป็นเศษส่วนแล้วก็ทศนิยมนะคะเราก็ทำได้เลยค่ะ
ของ
เพราะมันเป็นเปอร์เซ็นต์จะแน่นอนว่ามันต้องมีส่วนเป็นหนึ่งร้อย
เออก็ถามเขาก็ข้ามห้าพัน ก็ไม่นั่งห้าพันลุยเลยนะ
ก็คือสามสิบห้า ส่วนร้อยเสร็จแล้ว
ไม่บอกว่าความหวังของหมู่บ้าน
นี่คือเขียนเป็นเศษส่วน
มันร้านเดียว
นะคะ
ร้านเดียวรับรองว่ามันนั่นที่เรียนจบปริญญา
อ่าต่อไปถ้าเกิดทำสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ความหวังของหมู่บ้านเลยพ่อมันจบปุ๊บมากันจากหมู่บ้าน
ให้เป็นทศนิยมเราทำอย่างไร นี่ไงคะ เราเอามาจากเศษส่วนค่ะ
เออนี่ค่ะ
มันมีส่วนเป็น หนึ่งร้อยเราก็เอาตัวเศษมา
แต่ถามว่าที่เรียนกันนั่นเป็นอะไรตอนนี้
เจ้าเคย
ตั้ง
คือไม่ขากายของอยู่ในร้าน
อันนั้น
ส่วนเป็นร้อยมีศูนย์สองตัวแสดงว่าต้องกลายเป็นทศนิยม
อ๋อ ไปโรงเรียนอันนั้น
ร้านเดียวไม่เพื่อน
สองตำแหน่งค่ะ นับมาเลยค่ะ เอาตัวเศษมาตั้ง
เออแต่อยู่โรงเรียน
มันเคยไปทำงานในโรง
เศษคือ
เจ้า
ไฟฟ้าแล้ว
สามสิบห้า ส่วน
ถึงไม่รู้เคย
นับสองตำแหน่ง หนึ่ง สอง แล้วก็จุด
กินกันคนละทีแต่อยู่ห่างๆกัน
แล้วก็ศูนย์ค่ะ สามสิบห้า เปอร์เซ็นต์ เขียนเป็นทศนิยมได้เป็นศูนย์จุดสามห้า
เออ
สงขลา
นะคะ
สงขลา
อ่า เอาบ้างเอาต่อไป
ไปอยู่
มันว่าได้
อ่า ร้อยละเจ็ด
นี่หาริพุนชัยตามประวัติศาสตร์ล่ะหาริพุนชัยในสมัยก่อนอยู่ได้
อ่า ร้อยละเจ็ดนะคะ
กินกับไรน้องเจน
ตัวอย่าง
เออเดี๋ยวมาหาริพุนชัยสมัยนั้น
อ๋อพี่น้องกลางก็ทำคำอ๋อเขากลับเรือนจำเนาะ
ตัวอย่างร้อยละเจ็ดนะคะ ทำให้เป็นเศษส่วนก่อน
สามสี่ปีมา
ก็จะเป็นเศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อย
เออเออจ่ายของกลับอยู่
อันนี้เป็นเศษส่วน
หนาวมากมาย บ้านเราฝนตกอยู่เลย
หรือว่าร้อยละเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะเขาเดือนปีหกห้า
เอ่อ ร้อยละเจ็ดนะคะ
เจ๊เอาไปเดี๋ยว
อ๋อพี่ปีหกห้ากันเหรอ
ทำให้เป็นเศษ ทำให้เป็นทศนิยมก็เอาเศษเนี่ยค่ะ เอามาจากตัวนี้
เออลูกดื้อนี้น้องกลางก็ไป
ทศนิยมสองตำแหน่งตัวนี้มีหนึ่งตำแหน่งก็นับหนึ่ง
อะไรที่น้องนิ่งอยู่พิษณุโลก
สอง ครบ เนี่ยค่ะ เป็นทศนิยม
อ๋อที่ไหนอะเตือน
เรื่องแต่ว่าพอยังอยากไปดูกัน
อ๋อ
เราวัน
ไอ้การเพื่อน
ไปนอนโรงแรม
เพื่อนก็รับไปริญญา
เราไปด้วย
ไปเที่ยวกันโก้มันที่เที่ยวโก้นี่เดี๋ยวไปขึ้นไป
นี่นะคะ อันนี้กรณีที่เขาให้ช่องร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์มาเขาให้หาเศษส่วนเราก็ทำแบบนี้
เน่าค่ะ อยาก
พอทศนิยมเราก็ทำแบบนี้นะคะ
พิษณุโลก
อ่า ต่อไปในกรณีที่เขาให้ช่องที่เป็นเศษส่วนมา แต่ตัวส่วนมันไม่เป็นหนึ่งร้อย
เรียน
อ่าตัวส่วนไม่เป็นหนึ่งร้อยนะคะ
ก็ เขาขึ้นไปโรงเรียน
อย่างเช่นเศษสามส่วนห้า เขาให้หา ให้ทำ
มันไปวันที่
ให้ทำเป็นร้อยละนะคะ
ไม่ไม่เดือนนี้ เดือน เดือนธันวานี้
ให้ทำเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์และก็ทศนิยม
ไม่รู้มัน
นะคะ
จะทำอะไรกัน
เขาให้ทำแบบนี้ นักเรียนทำยังไง ถ้าเกิดเขาให้เศษส่วนมาแต่ตัวส่วนมันไม่เป็นร้อย นักเรียนต้องทำให้ตัวส่วนเป็นร้อยค่ะ โดยการ อ่า เอาคูณด้วยหนึ่งร้อยเลยค่ะ ถามเปอร์เซ็นต์ ถามร้อยละให้คูณร้อยค่ะ อ่า นี่เราเรียนมาแล้ว ท่องแม่ห้า ทำยังไงให้ข้างล่างเป็นหนึ่ง ก็คือเอาแม่ห้าหารค่ะ ห้าหารด้วยสาม ห้าไปหารสามหารไม่ได้ นะคะ ลองท่องแม่ห้าดูไม่เจอสามค่ะ แล้วห้าเจอสิบไหม เอาห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ แล้วห้าหารศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ เท่ากับ สามคูณยี่สิบส่วนหนึ่ง เท่ากับหกสิบส่วนหนึ่ง มีค่าเท่ากับหกสิบ อ่า แสดงว่าอันนี้มีค่าเป็นสามส่วนห้า
ฉันนะ
เท่ากับ
อะไรนะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ออกเชย
หรือ ร้อยละ
ไปชนอันนี้ว่างอยู่
หกสิบก็ได้
นี่
นะคะ แล้วถ้าทำเป็นทศนิยมทำอย่างไรนะคะ ทศนิยม
ว่าคน
ทศนิยมก็อันนี้เลยค่ะ ในเมื่อร้อยละหกสิบก็คือหกสิบส่วนหนึ่งร้อย
ซื้อตั้งแต่วันที่สามสิบ
ใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับเขียนตัวเศษค่ะ นับสองตำแหน่งหนึ่ง สองจุด
ทางโรงเรียนแล้ว
นี่ค่ะ
ฮะ